ต้องระบุให้ได้ก่อนว่ามันมีบ้านเลขที่นี้จริงๆหรือเปล่า
สรุปไม่มีอย่างเงี้ยเนาะเอ้าก็หมายถึงว่าถ้าสมมติสรุปไม่มีบ้านเลขที่เจ็ดสิบ
อืมไม่มี
ก็ก็งั้นก็ชัดเลยว่าพ่ออาจจะเขียนผิดหรือเขียนแบบ
เขียนผิดใช่
เราเป็นคนเดียวที่มีที่ที่เป็นคนแจ้งเกิดนะ
พี่ครับ พี่ นำส่งอยู่ตรงไหนอะ
ห้องนำส่ง
นำส่งของของไปรษณีย์ไทย ข้างในเหรอ ขอบคุณครับ พี่พี่พี่นำส่งอยู่ตรงไหนเหรอครับผม นำส่ง เออนำจ่าย ข้างบนใช่ไหม ขึ้นขึ้นไปสอบถามข้อมูลเจ้าหน้าที่ได้ไหม มาถามบ้านเลขที่กับเจ้าหน้าที่ เธอบอกอะไรนะ
ที่ลอง search ใน map ดูเฉยๆว่าถนนบรม มันก็เลยขึ้นมาว่ามีบรมไตรโลกนาถสองด้วยนะแต่แต่ลองกดดูแล้วมันก็อยู่เส้นเดียวกันกับตรงนั้นแหละอาจจะเป็นซอยสองหรือเปล่า
คือ ข้อมูล ข้อมูลในเอกสารอะลายลักษณ์อักษรอะ กับหน้างานมันไม่เป็นจริง ขนาดคนเก่าคนแก่ที่อยู่ที่นี่มาหก ห้าสิบหกสิบปีก็ยังยืนยันว่า สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงตรงเนี้ยถนนบรมไตรโลกนาถกับข้อมูลที่ได้มาจากใบเกิดพี่พรนะมันไม่ตรงกันเลย
คือตอนนี้ไม่รู้เลยว่าถ้าสมมติหงายการ์ดมาโป๊ะโป๊ะบ้านเลขที่เจ็ดสิบไม่มีอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นพ่อใส่
ใช่
ก็ก็คิดได้เวเดียวอะนะพี่ว่า
อาจจะเป็นใช่ เจ้าหน้าที่ดูให้ละทั้งในอดีตมาจนถึงปัจจุบันไม่มีบ้านเลขที่เจ็ดสิบอยู่เลย
เป็นคำตอบที่ จึ้งไปเลยนะไม่มี
เป็นคำตอบที่จึ้งใจมากก็น่าจะเป็นไปได้ว่าพ่ออาจจะ ใส่ข้อมูลแบบ เข้าใจผิดอะณวันที่ไปแจ้งเกิดลูกสาวอะนะ
อ่า งั้นแสดงว่าถ้าไปรษณีย์ไม่มีบ้านเลขที่นี้อำเภอก็ไม่มี
ไม่มี เหมือนกันเพราะเพราะมันต้องเชื่อมโยงกันก็เท่ากับว่าข้อมูลของพ่ออะยากข้อมูลในใบเกิดยากพอๆกับข้อมูลจากที่พี่พรให้เรามาว่าแม่ส่งข้อมูลเอ้ยส่งจดหมายมาจากอ่าอะไรนะตะภาพ
ตะพานตะพานหิน
ตะพานหิน
พิจิตร
พิจิตร ก็คือตรงนั้นไม่มีชื่อไม่มีนามสกุลไม่รู้จะไปถามจากแหล่งไหนตรงนี้ก็คือข้อมูล ข้อมูลไม่มีข้อมูลไม่เป็นจริงจากที่ในใบเกิดพี่พรมา
ตัดทิ้งไปหนึ่งช้อยแล้วก็คือบ้านเลขที่นี้ไม่มี
อันนี้จะต้องดึงเข้าสู่เคสหินแล้วก็ประกาศให้โซเชียลช่วยตามหาแล้วนะ เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า